สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะสวัสดี FC โรยตัดของร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยก็มีอีแตนมานำเสนอนะครับ เป็นอีแตน6ล้อดัมนะครับคันนี้เครื่อง14แรงนะครับ เป็นระบบไดสตาร์ทนะครับสตาร์ทกุญแจเลยนะครับ ตัวนี้ สวยๆเลยนะฮะเครื่องนิ่มมากครับตัวนี้ เครื่องเดิมดีนะฮะแน่นนิ่มเลยนะครับ เนื้อตัวใสสะอาดนะครับ เป็นระบบเกียร์ slow นะครับ เป็นระบบเกียร์ slow นะฮะยางสวยนะครับยางสวย6เส้น ระบบเบรกน้ำมันนะครับ ซัสซีก็จะเป็นเหล็กรางหน้า5นะครับ5แล้วก็ทับ3เป็นคัสซีเทียมนะครับเดิมสวยทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุนะครับ เพลาเป็นของ110นะฮะ แหนบเต้าแหนบอาจารบีแหนบ2ชั้นนะครับเป็นสโลกลางนะครับ สโลลูกใหญ่เลยนะครับตัวนี้ นะครับท่อไอเสียหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆให้เลยนะครับ นี่นะฮะ ดัมก็เป็นดัม 2.5 ตันนะครับ ยกได้สบายๆครับ5 ตันขึ้นนะฮะ กระบะไม้ผสมเหล็กนะครับ ล็อกท้ายก็จะเป็นปากนกแก้วนะครับล็อกท้ายปากนกแก้ว นี่ครับพื้นสวยครับพื้นกระบะดีนะฮะ พื้นสวย พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ <coughs> สีสันสวยงามนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ยางสวยครับ ซัสซีสวยทั้งสองฝั่ง พื้นสวยไม่มีผุนะครับ เกียร์ slow สตาร์ทกุญแจ นะครับ เดี๋ยวสาธิตติดเครื่องเปิดระบบไฟลองขับให้ดูครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับเครื่องนิ่มมากนะครับ ฟังเสียงเครื่องได้ครับเบาเลย นิ่มๆเลย ระบบไฟออกครบทุกจุดครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟโชว์ไฟราวข้างด้านบนนะครับ ออกครบหมดนะครับ ครับ แต่งให้สวยๆหล่อๆเลยนะฮะ เดี๋ยวสาธิตลองขับให้ดูครับ6ล้อ สวยๆ บรรทุกก็จะอยู่ประมาณ 5-6 ตันได้ครับตัวนี้ นะครับค่อนข้างเหมาะสำหรับขนพืชผลทางการเกษตรเลยครับตัวนี้ ท่านใดสนใจหารถไว้ใช้งานนะครับก็โทรศัพท์มาพูดคุยกัน 085-659-6501 นะครับเราจัดส่งในทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ รถขับดีวิ่งดีครับ ระบบเกียร์ระบบเบรกนะฮะไม่มีดีดไม่มีเด้ง สนใจรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมก็ได้เข้ามาได้ครับ ขับดีวิ่งดีมากนะฮะตัวนี้ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ